สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำผัดมาม่ายากิโซบะค่ะ เส้นมาม่าเราใช้ตัวนี้นะคะ ที่ตามตลาดมีขายนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีแครอทมีกะหล่ำมีไส้กรอกค่ะ ส่วนซอสนะคะ ซอสก็จะมีน้ำเปล่า มีปาปริก้าป่น ซอสหอยนางรม สาเกเหล้าญี่ปุ่นค่ะ โชยุ ซอสปลาแห้งถั่วเหลืองค่ะ เราใช้ตัวนี้นะคะ ซอสปลาแห้งถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ พริกไทย น้ำตาล ซอสมะเขือเทศ แป้งข้าวโพด ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำซอสค่ะ น้ำเปล่าค่ะ จากนั้นเป็นซอสหอยนางรมค่ะ สาเกเหล้าญี่ปุ่นค่ะ โชยุค่ะ ซอสปลาแห้ง ซอสถั่วเหลืองค่ะ ซอสปลาแห้งถั่วเหลืองนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ พริกไทยค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกปาปริก้าค่ะ เราจะไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เพราะว่าเผื่อเด็กๆทานนะ เพราะว่าถ้าใครอยากได้เผ็ดใส่พริกป่นได้นะ แต่เราทำไม่เผ็ดมาก ใส่ผงปาปริก้าก็พอค่ะ จากนั้นรอให้น้ำเดือดค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันและรอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะ พอเขาเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ ผสมกับน้ำเปล่าค่ะ คนให้แป้งละลายค่ะ พอแป้งละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นค่อยๆเทลงไปค่ะ คนค่ะ ค่ะ ดูความข้นถ้ายังไม่ได้เราก็เติมไปค่ะ เติมอีกเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ความเหนียวข้นก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมหั่นผักค่ะ แครอทค่ะ พักไว้ค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดนะคะ ค่ะ จากนั้นเป็นกะหล่ำค่ะ แกะให้เป็นประมาณนี้ค่ะ หั่น ประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นเป็นไส้กรอกค่ะ ใครจะใช้เป็นหมูหรือไก่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นไส้กรอก ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราจะลวกเส้นค่ะ ลวกไม่นานนะคะ ลวกไม่นานค่ะ นี่ค่ะ พอได้เส้นประมาณนี้เราก็จะนำขึ้นเลยนะคะ เส้นเขาก็ยังกรุบๆอยู่นะคะ เส้นยังไม่สุกนะ ยังไม่สุกดี เส้นก็ยังกรุบๆอยู่เลยนะคะ เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ ใครจะใส่หมูใส่ไก่ได้เลยนะคะ ผักค่ะ ใส่น้ำซุปลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ใส่เส้นมาม่าลงไปค่ะ จากนั้นใส่ซอสลงไปค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถใส่พริกป่นลงไปได้นะ เรียบร้อยค่ะ มาม่าผัดยากิโซบะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ส่วนถ้าใครจะทำขายนะคะ เราก็ วางผักลงไปค่ะ ค่ะ ถ้าใครจะทำขายให้ใส่กล่องเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมกันค่ะ ทำขายตามตลาดนัดได้เลยนะคะ หรือจะขายตามออนไลน์ได้เลยค่ะ เราก็บรรจุใส่กล่องแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นชิมค่ะ รสชาติกลมกล่อมพอดีค่ะ ถ้าใครอยากได้เผ็ดให้เติมพริกป่นนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ